แล้วอันนี้ก็คือ ซอมบี้ขี่แกะ ไหนวะ เมื่อกี้เห็นอยู่ นู่นไง ซอมบี้ขี่แกะ วันนี้เราจะมาให้ดูซอมบี้ขี่แกะ วู้เท่จุงเบย ถือดาบ พ่อมึง มามะ เจ้าแกะน้อย ฉันไม่กลัวแกหรอกนะไอเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะ กูไม่กลัวมึงหรอก มึงก็สิ ว้าว พ่อมึงนั่นแหละ ไปไกลๆจากกูเลย มามาเด็กเลี้ยงแกะน้อย แกะตัวอ้วนเบ้อเร่อเลย ดูเด็กดิ แม่งเอ้ยเด็กเลี้ยงแกะ spider เกี่ยวเหี้ยอะไรกูอ้าวโอ้แม่งเอ้ย จบคลิปแม่งเลยอีดูดูมันขี่แกะ มองหน้าหาเรื่องด้วย โอ้ย แบตก็จะหมด เอ้ย